สำหรับคลิปนี้ เราจะมาพูดถึง อากะมันโตะ อากะมันโตะ รู้จักในชื่อ red cape เป็นตำนานเมืองของญี่ปุ่น อากะมันโตะ จะสวมหน้ากากและเสื้อคลุมสีแดง ปรากฏตัวตามห้องน้ำสาธารณะหรือห้องน้ำโรงเรียน เรื่องราวของตำนานแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันไป แต่ที่เหมือนกันคือ อากะมันโตะ จะถามคำถามกับคนที่มาเข้าห้องน้ำ หรือบางที่ก็จะถามว่าจะเอากระดาษสีน้ำเงินหรือสีแดง หรือบางที่ก็จะถามว่าจะเอาเสื้อคลุมสีแดงหรือสีน้ำเงิน บุคคลที่พบเจอต้องทำท่าทีนิ่งเฉย ไม่สนใจอากะมันโตะ บุคคลนั้นถึงจะรอดชีวิต อากะมันโตะ ในตำนานบางที่ได้มีการกล่าวไว้ว่า อากะมันโตะ เป็นวิญญาณผู้ชาย ที่คอยหลอกหลอนผู้คนในห้องน้ำสาธารณะ บางก็ว่าจะอยู่ที่ห้องน้ำห้องสุดท้าย บางที่ก็เล่าว่าภายใต้หน้ากากของเขา เขาเป็นวิญญาณหนุ่มที่หล่อเหลาและมีเสน่ห์ ตามตำนานได้เล่าไว้ว่า คนที่ไปเข้าห้องน้ำจะเจออากะมันโตะปรากฏตัว และถามว่าจะเอาสีแดง หรือสีน้ำเงิน บางที่ก็ว่าจะเอาเสื้อคลุมสีแดง หรือสีน้ำเงิน หากตอบสีแดง อากะมันโตะจะฉีกร่างของคนคนนั้น ให้เลือดโชกเต็มร่างของตัวเอง แต่ถ้าเราตอบสีน้ำเงิน อากะมันโตะจะรัดคอของคนคนนั้นจนตาย หรือถ้าใครจะท้าทายอากะมันโตะโดยการขอเสื้อคลุมสีอื่นที่ไม่มีในคำถาม อากะมันโตะจะลากคนคนนั้นไปลงนรก เมื่อเห็นอากะมันโตะให้ทำท่าทีนิ่งเฉย ไม่ตอบโต้ใดๆ หรือปฏิเสธที่จะไม่เอาอะไรเลย อากะมันโตะก็จะหายไป อากะมันโตะเป็นเรื่องเล่าที่โด่งดังในช่วงศตวรรษ 1930 ในสมัยนั้น คำว่ามันโตะ คือเสื้อแจ็คเก็ตแบบไม่มีแขนของกิโมโน ในสมัยนี้ คำว่ามันโตะ คือเสื้อคลุม หนังเรื่อง Squid Game ของเกาหลีใต้ในปี 2021 มีอยู่ฉากหนึ่งที่มีการให้เลือกกระดาษสีแดงหรือสีน้ำเงิน ผู้กำกับได้บอกว่าเขาได้แรงบันดาลใจจากตำนานอากะมันโตะนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดี